ก็ดี คึกคืนดี คืนดี คนไทย อันนี้เป็นถ้ำของ เป็นที่อาศัยของพระโมคคัลลานะครับ แต่ว่าท่านไม่ได้สำเร็จอรหันต์ตรงนี้นะครับ ท่านไม่ได้สำเร็จอรหันต์ตรงนี้นะครับสำเร็จอรหันต์อยู่นู่น ที่อาตมาชี้ให้ดูนะถ้ำกาลสีดา เป็นอีกที่หนึ่งแต่ว่า แต่ปกติเขาก็จะชี้ตรงนี้แหละแต่ความจริงไม่ใช่นะฮะไม่ใช่มันอยู่ เป็นคนละภูเขาอันนี้เป็นภูเขา คิสกูฏครับอันนั้นเป็นภูเขาอิซิคิริ มันคนละภูเขาแล้วก็ หลังจากบวชมา15วันเอ้ยไม่ใช่7วัน พระสารีบุตรนั้น15วัน ท่านก็ เรียกว่าได้เป็นคู่สาวกของพระพุทธเจ้าเป็น อัครสาวกพระสารีบุตรนั้น นี่ไม่เนี่ย <laughs> อัครสาวก พระโมคคัลลานะเป็นผู้มีฤทธิ์นะครับมีฤทธิ์เหาะเหินเดินอากาศได้เป็นมือซ้ายเป็นอัครสาวกเบื้องซ้ายของพระพุทธเจ้า ส่วนพระสารีบุตรนั้นเป็นอัครสาวกเบื้องขวาของพระพุทธเจ้าคือ แล้วก็เป็นผู้ที่ ก็เรียกว่า เป็นบทบาทสำคัญ แล้วก็ท่านก็ทำงาน ที่ตรงนี้ท่านไม่ได้เข้ามาอยู่จำพรรษานะครับแต่ว่ามาเข้าสมาบัติ เข้าสมาบัติทีนี้พอพระสารีบุตรเข้าสมาบัติบนนี้ครับ ทำให้ยักษ์เนี่ย มาตี เอากระบองมาตีศีรษะ ไม่เหมือนยักษ์วัดไทยนะวัดแจ้งกับวัดโพเนี่ยยักษ์ใจดีแต่ยักษ์นี้ใจร้าย <laughs> เอากระบองมาตีศีรษะของ
เมนที่วัดศรีอะสาธุดังๆต่างๆเยอะๆ
พระสารีบุตรครับ ฉะนั้นเนี่ยท้าวเวสสุวรรณเนี่ยท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่เวสสุวรรณวิรุฬหกอมรูปะพวกเนี้ยจึงเอาคาถามาให้พระพุทธเจ้าครับก็คืออาตานาปิยสูตรครับวิปัสสิทธิ์ ครับที่ว่าจะทำให้พวกยักษ์พวกครุฑพวกอะไรเนี่ย
ทะเลาะกันแล้วครับ
ไม่มาทำลายพระสงฆ์ครับ
ผมกำลังสะท้อนแสงอยู่ตอนนี้ผมโยม
แล้วก็ที่ตรงนี้ก็เป็นที่บัญญัติพระวินัย ปาริชิกข้อที่4ด้วยนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นสถานที่ที่ร่มรื่นร่มเย็น ครับเราก็ได้มารู้มาเห็นก็มีตรงนี้ก็มีถ้ำจุกลักถ้ำที่อาศัยของพระโมคคัลลานะก็ถ้ำสุกลักขาตา แล้วก็ที่มูลคันธกุฎีของพระพุทธเจ้านะครับอธิษฐานข้างล่างก็ได้ครับเพราะคนเยอะ เยอะเอาไปเราที่จะได้ไป ทยอย อธิษฐานแล้วก็ลงมาเลยนะโยม
สาธุ ดังๆดังๆเยอะๆ
อธิษฐาน
เพื่อนบอก
ฮะเอามา อธิษฐานบนนี่แหละเอายืนเลยนะ อิมินา สกาเลนะ <laughs> ตังพุทธัง อภิปูชยามะ อิมินา สกาเลนะ ตังธัมมัง อภิปูชยามะ ข้าพเจ้า
เราออกมาเร็วๆคณะอื่นเขาเข้าต่อแล้วโยม
ขอบูชา ถ้ำสถานที่
นมัสการครับ
สารีบุตรโมคคัลลานะ ขอการบูชาสักการะ ในครั้งนี้ ขอให้ข้าพเจ้า เดินทางปลอดภัย ในทุกสถาน ในการทุกเมื่อเทอญ สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิอาโยมเข้าไปอธิษฐานได้มัน อธิษฐานให้เดินทางปลอดภัยพ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัย ในถ้ำที่อาศัยของพระโมคคัลลานะ สถานที่เป็นอัครสาวกที่ เป็นที่ไว้วางใจของ
อาจารย์ มาฆบูชาในพรรษาที่เท่าไหร่ของพระพุทธเจ้า
มาฆะเนี่ยมันพรรษาที่2หรือเปล่า
ผมว่าน่าจะสองนะ
ต้องไปดู